โบราณกล่าวไว้ว่า บุพเพสันนิวาส คู่ของคุณอาจเป็นเนื้อคู่กันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนก็เป็นได้ วิธีดูว่าคู่ของคุณเป็นเนื้อคู่กันตั้งแต่ชาติปางก่อนนั้น มีวิธีการสังเกตอย่างไรบ้าง หนึ่ง แม้พบเจอกันครั้งแรก คุณและเขากลับสนิทสนมกันได้อย่างรวดเร็ว เพราะเกิดจากความรู้สึกภายในที่ผูกพันกันมานาน ทำให้คุณทั้งคู่รู้สึกสุขใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้พบเจอกัน สอง คุณและเขามักมีความคิดที่คล้ายกัน ประหนึ่งว่าเป็นคนคนเดียวกัน มีใจตรงกันอย่างบอกไม่ถูก ในลักษณะที่มีความคิดคล้ายกัน ใช่การพยายามเลียนแบบจะเป็นเหมือนอีกคนไม่ สาม คุณและเขาเข้ากันได้ดี เป็นส่วนที่เติมเต็มซึ่งกันและกัน เปรียบเสมือนแจกันกับดอกไม้ เช่น คนหนึ่งมักเป็นคนใจร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ แต่อีกคนกลับกลายเป็นคนใจเย็น นิ่งดั่งสายน้ำ สี่ แม้คุณและเขาจะมีปากเสียงหรือทะเลาะกันคราวใด ก็ไม่มีทางทิ้งกันไปไหนพ้น สุดท้ายแล้วก็ปรับความคิดให้เข้าใจกันได้ดีดังเดิม ห้า ระยะทางไม่สามารถทำอะไรความรักของคุณทั้งคู่ได้ หรือแม้มีอุปสรรคใดมาขวางกั้น คุณและเขาก็อุ่นใจทุกครั้งที่นึกถึงกัน ราวกับว่าจิตใจผูกพันกันมากกว่าร่างกาย หก คุณและเขามีความสุขมากกว่าความทุกข์ที่ร่วมกัน บางครั้งไม่ต้องพูดเปล่งเสียงหรือวาจาแต่อย่างใด ก็สามารถรู้ได้ว่าอีกฝ่ายคิดอย่างไร เป็นสิ่งที่บอกได้ว่าคุณและเขาใจตรงกันมานานนั่นเอง เจ็ด คุณและเขามักจะชวนกันเข้าวัดทำบุญ หรือทำสิ่งดีๆร่วมกัน เป็นผลบุญแต่ชาติปางก่อนที่ทำให้ได้ย้อนกลับมาพบเจอกันอีกครั้งในชาติปัจจุบัน แต่หากความรักครั้งนี้ของคุณอาจจะไม่ใช่เนื้อคู่กันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรือสิ่งที่จะมาขวางความรักของคุณได้ ขอให้อยู่ด้วยกันอย่างเข้าอกเข้าใจ และหมั่นทำความดีอยู่คู่กันไปแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นความรักที่ดีแล้ว วิธีดูเนื้อคู่ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ มีสี่ข้อหลักดังต่อไปนี้ หนึ่ง ศรัทธาเสมอกัน หากเรามีความเชื่อและศรัทธาในสิ่งเดียวกัน เราก็จะมีมุมมองในเรื่องเดียวกัน ข้อดีหลักๆก็คือ เราจะไม่ทะเลาะเบาะแว้งและอยากเอาชนะคะคานกันและกัน ไม่ถกเถียงเพื่อให้ความเชื่อของเราชนะอีกฝ่าย ทำให้ครองคู่กันอย่างอยู่เย็นเป็นสุข นอกจากเรื่องศรัทธาเสมอกัน อีกอย่างที่สำคัญก็คือ ความชอบและรสนิยม หากตรงกันแล้ว ก็จะลดความขัดแย้ง ลดเรื่องที่ต้องทะเลาะเบาะแว้งในแต่ละวันลงไปได้ พระพุทธองค์ได้ชี้ทางสว่างให้กับคนที่จะมาเป็นคู่ครองกัน สองคนนั้นควรต้องมีความเชื่อเสมอกัน และไปในทิศทางเดียวกัน เช่น เชื่อในหลักศาสนาเดียวกัน เพราะถ้าไม่เชื่ออะไรที่เหมือนกัน ก็จะอยู่ด้วยกันแบบชีวิตไม่สงบสุขอย่างแน่นอน ทั้งนี้หากเป็นเนื้อคู่ประเภทคู่เวรคู่กรรมกันแล้ว ทั้งคู่มาพบเจอกัน ก็เพราะมีกรรมลิขิต วิบากกรรมได้กำหนดไว้แล้ว มีเป้าหมายให้คนทั้งคู่มาชดใช้วิบากกรรมของคนทั้งคู่ที่มีต่อกันให้หมดสิ้นกันไป ซึ่งจะนานหรือเร็วก็ขึ้นอยู่กับวิบากกรรมนั้น จะหนักหรือจะเบา เมื่อหมดแล้วก็ต้องแยกย้ายกันไป หรือคู่ที่เลิกรากัน เปลี่ยนคู่บ่อยๆ ก็เป็นเพราะอาจจะเป็นเนื้อคู่กันในชาติปางก่อนจริง มาเกื้อกูลกันในชาติปัจจุบันจริง แต่เมื่อบุญที่ทำร่วมกันมันมีน้อย ใช้บุญกันไปจนหมดแล้ว ไม่มีทำเพิ่ม ถึงเวลาก็ต้องแยกย้ายกันไป สอง มีศีลเสมอกัน ศีลเสมอกันเป็นสิ่งที่คนพูดถึงกันบ่อยๆ เวลาจะมองหาคู่ครองต้องให้มีศีลเสมอกัน อธิบายง่ายๆคือ คนที่รักษาศีล รู้จักยับยั้งชั่งใจ พากันไปสู่สิ่งที่ดีงาม ก็จะทำให้ชีวิตราบรื่น แต่หากสองคนนั้นมีศีลไม่เสมอกัน ก็เป็นเรื่องยากที่จะอยู่ด้วยกันได้ ในเรื่องศีลเสมอกัน ดูง่ายๆ คนที่ชอบทำบุญรักษาศีล ถ้าเจอคู่ครองที่ไม่รักษาศีล หรือศีลน้อยกว่า เช่น ชอบเล่นการพนัน ชอบดื่มเหล้า หรือทำอาชีพที่ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ก็ย่อมไม่ฟังในสิ่งที่เราพูด เราตักเตือน ทำให้มีเรื่องขัดแย้งหมองใจกันบ่อยๆนั่นเอง หากเราเจอคู่ที่มีศีลเสมอกัน พากันเข้าวัดทำบุญ ทำแต่ความดี ชีวิตย่อมเจริญรุ่งเรืองไปด้วยกัน ไม่มีใครฉุดดึงชีวิตของอีกฝ่ายให้ตกต่ำลง สาม จาคะเสมอกัน คำว่าจาคะ มีความหมายว่าการสละสิ่งของและความสุขส่วนตัวเพื่อประโยชน์สุขแก่ผู้อื่น หมายรวมถึงการสละละทิ้งกิเลส ละความโลภ ความเห็นแก่ตัว ความตระหนี่ ความใจแคบ และการเลิกละนิสัยไม่ดี ตลอดจนถึงความประพฤติที่ไม่ดีนั่นเอง จะเห็นได้ว่าคนที่มีจาคะย่อมเสียสละเพื่อส่วนรวมได้ มีความเอื้ออาทรต่อความทุกข์ยาก คอยให้ความช่วยเหลือผู้อื่น ไม่เห็นแก่ตัว หากคู่ของเรามีจาคะไม่เสมอกัน คงเป็นเรื่องยากที่จะทำความเข้าใจว่า เพราะอะไรถึงต้องไปช่วยเหลือคนอื่น คงจะดีไม่น้อยหากเราเลือกครองคู่กับคนที่มีจาคะเสมอกัน เป็นคนใจกว้าง ชอบทำบุญ สามารถช่วยคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้น เมื่อเรารักจะเป็นผู้ให้ ก็จะอิ่มอกอิ่มใจที่ได้ให้ แล้วยังสัมผัสถึงความสุขใจ เมื่อมองเห็นผู้รับยิ้มแย้ม พอใจในสิ่งที่เราให้ ทำให้ความสุขของผู้ให้ทวีเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณนั่นเอง สี่ ปัญญาเสมอกัน ปัญญาเสมอกันคืออย่างไร หลวงพ่อฤาษีลิงดำ พระอริยสงฆ์องค์หนึ่งของเรา ครั้งหนึ่งท่านได้ตอบคำถามให้กับลูกศิษย์ เมื่อลูกศิษย์คนนั้นถามท่านว่า ปัญญาคืออะไร ท่านจึงได้เมตตาตอบไปว่า ปัญญาความหมายทั่วไป แปลว่าความรู้ที่เกิดขึ้นจากการพินิจพิจารณา แปลว่าความเฉลียวฉลาดก็ได้ มิใช่รู้อย่างเดียวต้องนำเอาความรู้ที่ได้มาพิจารณาด้วย มิใช่ฉลาดอย่างเดียวต้องมีเฉลียวใจด้วย พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ในเรื่องของการที่จะมาเป็นคู่ครองกัน ต้องมีปัญญาเสมอกัน ถ้าใกล้เคียงกันมาก ก็จะยิ่งมีความสุข ความเจริญ ทำอะไรก็จะประสบผลสำเร็จ เนื่องด้วย ความรู้ ความเชี่ยวชาญที่ทั้งคู่มี ได้เกื้อหนุนกันและกันนั่นเอง ไม่เพียงแต่ศีลเสมอกัน การมีศรัทธาเสมอกัน จาคะเสมอกัน และปัญญาเสมอกัน ก็จะช่วยนำพาให้คู่ครอง คิดเห็นในเรื่องเดียวกัน มีความเชื่อในแบบเดียวกัน ครองคู่กันอย่างมีความสุข ยากต่อการทะเลาะเบาะแว้ง วิธีดูเนื้อคู่และการเลือกคู่ครองที่เหมาะสม จึงจำเป็นต้องอาศัยทั้งสี่ข้อนี้เป็นสำคัญนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความเชื่ออย่างนี้ หวังว่าคงให้ความรู้และเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไร ยังไงก็ฝากกดติดตามและก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ